ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายจรุโรจน์บัวภาครับตอนนี้ก็รับราชการนะครับทำงานเกี่ยวกับราชการ รู้จัก PJ Motor ก็เห็นรถที่ PJ Motor นี่มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ก็เลยเข้ามาดูเข้ามาแวะดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ซื้อกับรถกับ PJ Motor ก็คันที่3 3 3แล้วครับ ก็ในระหว่างการยื่นเอกสารก็ รู้สึกว่า ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ก็มีสลิปเงินเดือน มีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนครับ แล้วก็ถ้าเอกสารพร้อมหรือว่าตัวเราไม่ได้ติดอะไรมาก ก็สามารถที่จะยื่นเอกสารแล้วก็ผ่านภายใน 1 ชั่วโมงครับ แล้วก็รอรับรถได้ครับ ก็รู้สึกที่นี่เป็นกันเอง แล้วก็ พนักงานที่นี่ก็เป็นกันเอง แล้วก็ดูแลใส่ใจเราดีนะครับ ก็ขอบคุณ PJ Motor มากๆนะครับ ที่ให้ความสะดวกรวดเร็วในการซื้อรถที่นี่ครับ ครับในระหว่างที่ยื่นเอกสารนะครับ ตอนที่มายื่น ก็มายื่นช่วงบ่ายโมง ถึง บ่ายโมงไปถึงบ่ายสองนะครับ ก็เอกสารที่ยื่นก็มีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็ สลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ ส่วน การอนุมัติเนี่ยก็อนุมัติภายใน 15 นาทีถึง 20 นาที ก็รู้ผลครับ G350 เป็นรถที่ดูแล้วมีความเป็นคลาสสิกครับ แล้วก็มีความสวยงาม แล้วก็มีเครื่องที่ 330 ซีซี ก็คิดว่าเพียงพอต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการออกทริปแล้วก็ในเมืองครับ สำหรับคนที่สนใจออกรถนะครับ ก็ PJ Motor เป็นบริษัทที่มีรถที่โชว์รูมเยอะมากครับมีหลายๆรุ่นหลายๆสี คิดว่า มาดูหรือมาซื้อรถที่นี่เนี่ยก็คือไม่ต้องไปดูที่อื่นครับ ที่นี่จบครับ PJ Motor สกลนครครับ